สวัสดีค่ะ วันนี้เราให้พี่ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะอ่าเรื่อง เรามาดูพื้นดวงของคุณกันดีกว่าวันนี้นะคะ ของลูกดวงนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้ดวงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องแจ้งกันก่อนเลยว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่อินไม่ใช่ไม่อะไรยังไง แสดงว่าไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ แต่ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หมอด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ คนทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขออนุญาตเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ หากมีการสิ่งใดที่ต้องได้รับได้รู้นะคะ ที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังก็ขอให้เปิดออกมาผ่านหน้าไพ่พี่หมอนะคะ หากต้องการก้าวล่วงประการใดต้องขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวตนกันก่อนนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เป็นคนทุ่มเทเหรอ <laughs> เป็นคนทุ่มเทจริงจังนะคะ ให้กับทุกอย่างเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ เป็น priority ของชีวิตอะเออ เป็นประมาณนั้นนะคะ ทุ่มเทจริงจังมากเลย ไม่ผิดหวังนะคะ มอบหมายงานอะไรให้ทำเนี่ย จะจะจริงจังอะเป็นคนที่เชื่อถือได้อะประมาณนั้นนะคะ ตื่นรู้อะไรแล้วอะ <laughs> จริงจังมากไปแล้วก็ตื่นรู้แล้วรู้สึกเหมือน อืม มีภาวะเป็น ผู้นำ คุณมีภาวะเป็นผู้นำหรือเปล่า อาจจะเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำในสายงานในที่ทำงานได้หมดเลยนะคะ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดีนะคะ เมตตาปราณีนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ ช่วยอะไรได้คือช่วย ช่วยหมดเลย แต่เหมือนว่าตอนนี้คุณ อกหักเสียใจผิดหวังจากอะไรมาไหม เลยทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็เนี่ย มาอยู่สันโดษอะ มาอยู่คนเดียว นะคะ ตื่นรู้แล้วทำให้เราคิดได้ว่า เราควรที่จะให้เวลากับเองมากกว่าที่จะไปทุ่มเทให้กับคนอื่นไหม ประมาณนี้ไหม เพราะว่าการทุ่มเทของเรานะคะ เหมือนว่าเขาจะ มองไม่เห็นคุณค่าของเราหรือเปล่านะคะ ที่เราทุ่มเทให้เขาไปนะคะ ก็รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจ เสียดายอะไรประมาณนี้ไหม สักสักอย่างนะพี่บอกว่านะคะ อาจจะเป็นกับ อาจจะเป็นกับคนในครอบครัวผู้ปกครองผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เป็นไปได้หมดเลยปู่ย่าตายายนะคะ ญาติ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านอยู่ ใกล้บ้านหรือว่าอยู่ในสาย สายสัมพันธ์ เครือญาตินะคะ เออเขาเรียกอะไรนะ อยู่ในสายใย แห่งกรรมบรรพบุรุษอะประมาณนี้ได้เลยนะคะ เหมือนตอนนี้คุณกำลังเจอกับ คุณกำลังผิดหวังอะ กับ การเป็น เดอะแบก ก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นผู้นำเนี่ย แล้วคุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณทุ่มเทให้เขานะคะ แล้วมันเหมือนเรา เราทุ่มเทหมดเลย หน้าตักอะ ทุ่มเทให้หมดทั้งใจทั้งกาย แล้วมันมาทำให้เรา ขึ้นไพ่ตื่นรู้นี่คือเราต้องผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละนะคะ แล้วก็ ผิดหวังเสียใจกับผู้ใหญ่นี่แหละนะคะ ที่เราเคารพนับถือบางคน แต่ว่าด้วยความทรงจำของเรานะคะ เรายังมีความทรงจำดีๆนี่แหละที่ยังคงกับเราที่ยังคงเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ยังคงหลอกหลอนเราอะไรเราประมาณนี้ที่ทำให้เราต้อง ต้องดีกับเขาอะ ต้องมีความเอื้อเฟื้อ ต้อง ต้องเป็น เดอะแบก ให้เขาอยู่อะ เราอาจจะมีการ ช่วยเหลือเรื่องด้านเรื่องความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทอง อะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ แบ่งปันเงินแบ่งปันทองกันแบบให้เขาน่ะ มีชีวิตที่ดีอ่ะ มี มีอันจะกินได้อยู่สุขสบายไม่ต้องลำบากประมาณนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ อาจจะหลายคนเลยแหละที่ทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านเนาะให้พ่อแม่ญาติๆนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย หรืออาจจะ แล้วก็อาจจะผิดหวังเสียใจเนี่ยจาก จากบางคนจากบางอย่างบางเรื่องเนี่ยแต่ไม่ทราบเรื่องอะไรประมาณไหน จึงทำให้เราตื่นรู้แล้วเนี่ยเก็บตัวอยู่แต่สวนแล้ว แต่เหมือนเรานะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเราเก่ง มีสัก สักอย่างสักเรื่องหนึ่งอะที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเหมือนเราจะพลิกให้เป็นโอกาสไหม ประมาณนั้นไหมคะ แล้วสุดท้ายถ้าเราป่าผ่านได้นะคะ ผ่านกรรมเรื่องนี้ไปได้นะคะ ผ่านวิบากกรรมนี้ได้ที่บททดสอบเนี่ย นี่เราจะได้โชคได้ลาภเลยนะคะ เหมือนว่า อ่าเป็นรางวัลจากฟ้านะคะ ที่ให้รางวัลเราที่เราอยู่เลย ถ้าเราผ่าน ผ่าน วิบากกรรมของบรรพบุรุษนี้ไปได้ ผ่านเส้นกรรมนี้ไปได้ ถ้าเราผ่านไปได้ นี่เงินทองรออยู่เลยนะคะ เรามา ขยายกันหน่อยนะคะ กับ ไพ่ทาโรต์นะคะ นิดนึง นะคะ เรามาดูดวงพื้นดวงกันเนาะ พื้นดวงนะคะของท่านผู้ชมวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง พื้นดวงแบบคร่าวๆกันเลยนะคะ คร่าวๆเลยนะ ตัวตนเหรอคะ สามดาบมาเลยอะ เจออะไรมานะ แน่นอนเลยอะ อกหักผิดหวังเสียใจช้ำใจ เขาไม่เห็นค่า เจ็บหนักเลยนะ นะคะ เหมือนโดนมีดกรีดมีดแทงที่หัวใจเลย อ่า จากญาติพี่น้อง ได้เลย จากญาติพี่น้องหรือไม่ก็จาก คนที่อยู่ในความทรงจำของเรา คนที่อยู่ในชีวิตเราแล้วอะ คนคนนี้พี่หมอมองว่าเขานะคะ ไม่ได้เป็นคนใหม่ๆนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตเรา เป็นคนเก่าที่อยู่นานแล้ว ที่อยู่ในชีวิตเรานานแล้วนะคะ แล้วมัน มันมามีผลกับ กับชีวิตเราอย่าง อย่าง อย่างมากมายอะค่ะ กับหัวใจของเราอะ ถึงขั้นว่า มีมีดปักเลยนะคะ อืม สามดาบเลยนะคะ อันนี้เป็นไปได้ถ้าจะเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรก็ได้ แต่พี่หมอมองว่าอันเนี้ย จากการเชื่อมต่อมาจากที่เปิดไพ่เกียร์ ที่เกี่ยวกับผู้ปกครองที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเรานี่แหละนะคะ ที่เรามีความทรงจำกับเขาด้วยกัน แล้วก็ มันเราน่าจะรักและเคารพเขานะคะ เราเลยเจ็บหนักมาก นี่ครอบครัวแน่นอน จากครอบครัวชัวร์ๆเลยนะคะ เกี่ยวกันกับคนในบ้านในครอบครัวเลยแหละ ไปอื่นไม่ได้เลย <laughs> นะคะ เขา เขาตั้งการ์ดกับเราแล้วเหรอตอนนี้นะคะ เขาไม่อะไรกับเราเลยเหรอตอนนี้นะคะ มีเรื่องบางอย่างกันไหม มีสักเรื่องไหมหมอว่า อืม นะคะ ที่ทำให้เราเจ็บช้ำเสียใจเนี่ย เขาเดินจากเราไปแล้วเหรอ ญาติคนนี้ ญาติคนนี้เหมือนเขา ไม่สนับสนุนเรา ไม่อะไรกับเราเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ เขาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเจ็บคุณปวด หรือว่าเขาทำอะไรเรานะคะ อาจจะมีนะ สายใยแห่งกรรมเนี่ย มันต้องชดใช้กันเยอะนะคะ ญาติบรรเอ้ย ขอโทษด้วย กรรมบรรพบุรุษเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ตัดยากนะ ถึงเวลาที่จะตัดนะคะ เพราะอะไร เพราะมัน มันใช้ความรู้สึกของเราล้วนๆเลย มันใช้ความผูกพันของเรา ความรักของเรา ความทรงจำของเราที่มีมาตั้งแต่เด็กๆที่เราผูกพันกับเขา แล้ววันนี้เราจำเป็นจะต้องตัด คิดดูว่ามันหนักหนานะ มันหนักหนา มันเยอะเลยนะคะ ต้องใช้พลังใจแบบ ต้องคิดกันยังไงถึงจะตัดได้เนาะ เออ ประมาณนั้นดีกว่า เหมือนเราตัด เนี่ย พ่อแม่ตัดตายายอะไรแบบนี้ ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่เราที่เรารักเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ อะไรแบบนี้ แล้วอยู่ว่าวันหนึ่งต้องตัดเนี่ย ต้องตัดกันยังไงล่ะ ต้อง ต้องคิดยังไงถึงจะตัดได้กันเนาะ แต่ละคน เออ ก็เลยหนัก หนักกับเรา บาดเจ็บหนักมากนะคะ อาจจะถึงขั้นที่ว่า ต้องนั่งนิ่งๆกันเลย ประคองตัวเองกันเลยแบบ แล้วก็ไม่คาดคิดด้วยเนาะว่ามันจะเกิดขึ้นบางทีนะคะ คนในบ้านเรา คนที่เรารักนี่แหละ เราไม่ค่อยคิดหรอกว่าเขาจะทำร้ายเรา แต่สุดท้ายเขาก็ทำแล้ว เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน รอ เหมือนคุณนะคะ อกหักผิดหวังกับ ทางด้าน เรื่องเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับอสังหา เกี่ยวกับอะไรที่เป็นทรัพย์สินมีมูลค่า ประมาณนั้น นะคะ นี่ค่ะ บริวารของเรา ญาติผู้ใหญ่ของเราที่เราเคารพนับถือตอนนี้ เขาตึงกับเรามากนะคะ เขาตั้งดาบใส่เราเลยนะคะ เขาชูดาบใส่เราเลย แล้วเราต้องเข้าหาเขายังไงนะคะ เขาเป็นคนที่แรงนะ คนคนนี้นะคะ เขาแรงเลยนะ เขาเหมือนจะ จะไม่ได้ใส่ใจคุณ แล้วก็ตัดคุณแล้วเนี่ย เขาหันหลังให้คุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในอนาคตเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณนะคะ หล่อเลี้ยงเข้ามาด้วยความรัก ด้วยเงินด้วยทอง นะคะ คุณนะคะ มีความ ความปรารถนาดี มีความรักความเมตตาให้เขามาเยอะมาอย่างยาวนานแล้ว แต่อนาคตนะ ไพ่บอกเลยมันถึงเวลาแล้วที่จะ จะต้องเปลี่ยน นี่ค่ะ คุณ คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากการเจ็บปวดนะคะ จากการที่มีมีดปักอกเนี่ย มันคือการที่ถึงวาระแล้ว ถึงวาระ สำคัญอะ ถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะแล้ว ที่โชคชะตาของเราเปลี่ยน ชีวิตของเราจะหันเหแล้วนะ ตอนนี้นะคะ จะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วแหละ ตอนนี้นะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ วิถีชีวิตของเราตอนนี้ถึงขั้นที่จะต้องมาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนชีวิตของเราแล้ว แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่นำพามาซึ่ง สิ่งที่มันดีกว่าด้วยนะคะ ที่พี่ไพ่บอกนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีกว่านะคะ แต่ อาจจะทำให้เราเศร้า ให้เราเสียใจ ให้เราผิดหวังหม่นหมองอะไรอาวรณ์ นะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นไปได้เลยขายบ้านขายที่ดินแน่เลยนะคะ แล้วก็เหมือนจะขายความทรงจำของเรานะคะ หรือไม่ก็ มันเกี่ยวกับญาติของเรานะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ปกครองของเราประมาณเนี้ย เราอาจจะมีเรื่องกันนะคะ ไม่ลงรอยกัน หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ ไม่ ไม่ตรงกันประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ผิดใจกันเนี่ย เขาหันหลังให้เรา เขาไม่ support เรา เขาไม่รักเราแล้วนะ เขาหันหลังให้ความรักของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คนคนนี้นะ นี่ค่ะ เราก็มาเศร้าอยู่เลยนะคะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจเพื่อตัวเอง เพื่อสิ่งที่มันดีกว่าสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆนี้นะคะ เป็นแบบนี้ไหม ประมาณนี้ได้ไหม พี่หมอว่าเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนี่แหละที่ทำให้เป็นเรื่องกันนะคะ อืม แต่ไม่ ไม่ได้ทราบลึกนะว่า อะไรยังไงบ้านที่ดินเนี่ย เดี๋ยวนะ ขยายดีกว่า ขยายไพ่ The Moon นะคะ The Moon นะคะ เป็นยังไงต่อนะคะ The Moon ค่ะ หนักหนานะ คุณก็นะคะ หนักหนายากลำบากอยู่เหมือนกัน คุณรู้สึก ทรมานเลยแหละนะ พี่หมอว่า นะคะ อืม นี่ค่ะ ก็คือ แต่เหมือนคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าคุณเจออะไรอยู่ คุณจะจะรออะไรอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณนะคะ ผิดหวังอะ เสียใจนะคะ หรือว่า เศร้าใจเรื่องอะไรอยู่ที่คุณเศร้าอยู่เนี่ย ผิดหวังเสียใจเศร้าใจนะคะ จากญาติผู้ใหญ่จากคนที่เรารักจากคนในครอบครัวนี้แหละที่ทำร้ายเรา แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ นี่เหมือนมันจะดีขึ้น หรือว่าแจ็คพอตเมื่อกี้นะคะ ที่เราเปิดกันตอนแรกนะ อาจจะเป็นการได้ทรัพย์สมบัติมาจาก มาจากบ้าน มาจากที่ดินได้ด้วยเลยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ ถ้าถามว่าตอนจบมันสวยไหม นี่ค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ นี่ค่ะ จากการเป็นคนที่ชัดเจน กล้าหาญ กล้าปกป้องขอบเขตของตัวเอง ปกป้องคุณค่าของตัวเอง นี่แหละ ความยากลำบาก ความคิดหนักคิดมากของคุณ ความรู้สึกโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาตอนนี้ที่คุณรู้สึกอยู่นะคะ ที่ญาติของคุณเนี่ย เขา เขาเทลงมาให้คุณรู้สึกแบบเนี้ย เนี่ย ตอนนี้นะคะ ให้คุณเข้มแข็งให้คุณแกร่งขึ้นมานะ คุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างเร็ว อย่างเร็วเลยนะ อย่างไวนะคะ อันเนี้ยไม่ได้ช้าเลยนะคะ ได้รับความยุติธรรม แล้วก็นี่ค่ะ คุณจะกลายเป็นราชาถือเหรียญ นำพามาซึ่ง ได้นะ คุณได้ทรัพย์แน่นอนนะคะ รวมกันจากไพ่เดอะแจ็คพอตเมื่อกี้ด้วยนะคะ พี่หมอรู้สึกว่าคุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ แล้วชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในวิถีทางที่ดีขึ้น ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเกิด จำเป็นต้องเป็นนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ผิดใจกัน ทะเลาะกัน คุยกัน ไม่ลงรอยกันกับญาติผู้ใหญ่ของคุณ บางคนก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากจะทำอย่างนั้น แต่มันจำเป็นต้องเกิดขึ้น เรื่องนี้มันจำเป็นต้อง ต้องเกิดนะคะ เพราะอะไรนี่ค่ะ เพราะมันเป็นโชคชะตาที่เขากำหนดไว้แล้วว่ามันต้องเกิด มันเป็นจุดที่สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนนะคะ นี่เพื่อจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งดีกว่าเดิม แล้วก็ มาเป็นราชาถือเหรียญนะคะ มาได้รับแจ็คพอตจากชีวิตเลยนะคะ ซึ่งคุณจะต้องผ่านเนี่ย ผ่านบทเรียนกรรมนี้ก่อนนะคะ ผ่านบทเรียนสายใยแห่งกรรมของบรรพบุรุษของคุณให้ได้ก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะได้เจอนะ กับเป็นราชาเหรียญนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ เดินทางนะคะ ทุกย่างก้าวด้วยสติแล้วปัญญาจะมา ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ขอให้คุณแก้ไขได้ ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ โดยใช้ศีลธรรม ความเมตตา ความปราณีนะคะ ความโอบอ้อมอารีนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ยังไงพี่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ